ชาวตุวชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่สาันที่24ธันวาคม2 5 0ยสาที่1ก็มาเริ่มบันทึกตอนที่2ของหนังสือเล่มที่าสำหรับก่อนที่จะบันทึกเกิดใดเรื่องอื่นๆ ก็ขอแจ้งขา่าวกุศลก่อนวันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้เสื้อผ้ามาก็ดีให้พระองค์มาก็ดีสําหรับเสื้อผ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ให้มาแล้วทั้งหมดแจกไปแล้วจริงๆเกือบพันชุดเพราะแจกทยอยที่ยอยเรื่อยๆจนมาจนทั้ง,งข้างหลังสุดในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็วัน พรุ่งน,นี้คือที่25ธันวาคม2 5็1จะแจกผ้า, 2500, า่ามเป็นงวดที่สองพาห่มนี้นุชมนสุขสันพระนามทุกุลเขาว่าอย่างไงก็ไม่ทราบนึกไม่ออกเป็นในเพียงนึกออกว่าเสริมสุขสันร์ท่านพลอากาศโทสุขสัตรคือวิดาของเธอนุชมนบริจาควันแล้ว300ผืน ในกำลังจะบริจาคอีกอีกสามร้อยผืนอาจจะอาจจะหุ้นกับคุณตึงใช้คอมมันหรือไม่ก็ไม่ทราบโดรวมความว่าผ้าผมทั้งหมดหกร้อยผืนจะแจก่นที่ที่สิบห้าท่านวายคมสองพันห้าร้อยสันเอ็ดเป็นงวดที่สอก <c> ็ <oughs> ขอสมมทาน,นายจบ,บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด ที่ทิศส่วนกุศลหัวเขาโทษที่เสียสละนำผ้าส่งมาให้แล้วก็บรรดาท่านหลายได้สงเคราะห์ให้เสื้อผ้าเป็นพิเศษก็มีแล้วก็ผพาห่มก็ตามยนุษยม,มนล้วต้อยเป็นต้นสำหรับเสื้อผ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนมากด้วยกัน <c oughs> ขอ ท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาบงคคลสมบูรณ์ผลผลปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสุข,ข์ามปรารถนาตอนนี้ไปก็มาคุยเรื่องการชมทองคําสําหรับในขั้นต่อน,นี้ไปจะบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของความพร้งนิทานก็แล้วกันจะเป็นความฝันฝันก็มันเฝือฝันมานานแล้ว เอาเปน็นนิทานก็แล้วกันนิทุเรยแปลมาจากที่ไกลเรื่องไม่นไกลแสงไกลซึ่งเราไม่สามารถจะไปทบทุนมันได้ก็ถ,ถือว่าเป็นนิทานนิทานตอนนี้หรือว่าตอนก่อนได้พูดมาจบถึงตอนที่จังหวัดอุทัยธาน,นีมีทองคำแต่การพูดแบบนั้นบรรดาานพุธิษัท รู้สึกอึดอัดมากไม่กันเพราะบอกสถานที่ไม่ได้บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอา้ก็บอกยังไม่ควรบอก <c oughs> แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมาข้อนี้บรรดาทั้งบริษัทพึงเข้าใจว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่น้ำมันก็ไม่กัน รู้เรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพศ .2518 แต่ว่าเทวดาท่านบอกว่าต้องพศ .2524 ขอร้องท่านเท่าไรก็าตามทีท่านบอกวาระไม่ถึงสำหรับ,บเรื่องทองคำนี้ก็ไม่กันต้องอาศัยวาระถึงขยจะถามท่านว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้นท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั่นก็คือว่า คนกำลังใจของคนสาธารณประโยชน์ท่านต่ากว้างๆในบ,บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดีแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่างจะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมด จะจับออกมาจะมานำมาใช้ได้โดยง่ายแต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เป็นเรื่องเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันสาธารณประโยชน์อัตตประโยชน์แปลว่าอย่างไงอาตมาก็ไม่ทราบช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วยถ้ายังไม่เข้าใจนะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญ,ญาตท่านขอดูทั้งเมืองอุทัยเฉพาะในเขตของเมืองอุทัยไม่ใช่เฉพาะอำเภอเมืองแนตะ่ทุกอำเภอที่มีอยู่ว่ามีทองคำจิ๋วจริจรงๆขี่แห่งท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคำพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่งแต่และแห่ง ทองคำทั้งหมดมีน้ำหนักหลายตันแต่ถ้ทดีว่านี้ไม่ใช่ทองคำแท่งทองคำแท่งก็ดีทองคำรูปพัณฑ์ก็ดีเป็นของมีเจ้าของอย่างนี้ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติเป็นของมีเย้าของที่เป็นธรรมชาติแต่ก่อนล้วมีเจ้าของปกครองไม่ไดัไม่เกี่ยวกับคำทองคำที่ว่านี้ ทองคําที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำเมล็ดเล็กๆ,ๆเป็นคอมทาทองคําธรรมชาติสวยงามมากท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่เอาจุดใหญ่ในจุดย่อยๆแค่คนเอามือไปเขียแล้วก็ได้มาได้รานสลิงสองสลงบ้างคนเฟืองบ้างบางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างอมร่อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็ส่วนร้อยเอาจะเป็นแหล่งใหญ่ๆจริงๆมีสามแหล่ง <c oughs> แต่ละแหล่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ำหนักแหล่งละหลายตันที่เสียงที่บอกมาบอกไม่ควรจะคิดนับไปเป็นตันหลายสิบตันมากแต่เวลานี้ยังลึกอยู่ผิวดินมากมองไปว่าลึกสักประมาณสิบเมตรเนี่ยมันจะเลยส่งกิโลเมตร รวมความว่าในเมื่อยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระัวแล้วกันอยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาแล้วก็ไม่บอกไป <c oughs> ก็รวมงความมาจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ชักอึดอัดเมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถนัดที่เการหนึ่งถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่างเขาลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทาน ก็ลําบากเหมือนกันอาจจะโมเมโปูเปตันนังวนิทานไปเรื่องจริงแต่บางเออนิทานไปตรงกับของจริงเป็นเรื่องความจริงของนิทานถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เป็นเรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทานในเมื่อมองไปดูทองคําเป็นที่ชอบใจก็กลับวัดดีกว่า ในเมื่ออะไรกันไม่ถนัด็ขาก็กับวัดดีกว่าไหวพระตามปกติสำหรับพี่ชายใหญ่ที่ก็ยืนยามพุงฟุ้ยค่อนขั้นอยู่นั่นเมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบรอบวัดท่าสูงที่วัดท่าสูงเนี่ยทองคำส่วนย่อยเขามีอยู่ที่มีโลน้นหนักได้ประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพื่อเป็น,เป,นเป็นของมีเจ้าของ แต่ว่าในปีพศ2513เขาก็เลือ่อนเข้ามาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบลงมาส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนหรืออีกที่มีของเจ้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ลานนั้นทั้งลานเต็มไปด้วยทองคําเ่อปรากฏว่าเป็นทองคํำหลเจ้าของถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่ง ท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคํามากมีเงินเป็นส่วนน้อยทองแท่งทองรลหพันมีเพชรลอยบ้างท่านบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุนแผนเจอส่วนกึงกลางมาตรงนี้ออกมาตรงนี้มากอยู่เป็นของคุณเป็นของพยาการบุรีตอนนี้เรื่อยๆก็มาอีกตอนนี้เป็นของของวันทองเขาเหล่าทองกับวันทอง ท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตำราของนิทานเอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้รวมความว่าที่ว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบุคคลทองเต็มมีเป็นเรือเช่าบ,บ้างเป็นเป็นตุ่มบ้างแถมในน้ําก็ยังมีอีกเป็นในน้ำมัอยู่เฉพาะในน้ําอยู่ใต้ดินในน้ํเพราะว่าดินดินในน้ําเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบก น้าไม่ได้ท่วมเมืาอน้าเล็กกว่านี้เวลานี้มันน้ามันใหญ่ขึ้นมาก็ซัดดอยดินที่ทับข้างบนหายไปเหลือแต่ดินข้างล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุ่มๆวางเรียงรายกป็นตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดตุ่มแถวและเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไม่เห,เหมือนกันก็บมาดูรอบๆบ,บริเวณเพ่งความศักดิ์สิทธิ์ ของบริเวณที่สร้างติดรับแขกใหม่จะพูดให้ฟังสมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพศ2513เป็พออนพศ2512นี่กว่าก็มีคนคนหนึ่งเข้ารถ,ถไถมาเจาาถถิเขาบอกรถไถพวกเขาก็ซื้อท่อกันมาก็ารู้สึกว่าถ้าไถไปไประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษๆความร้อนจะขึ้นสูง แล้วก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงลแล้วก็ไถต่อไปทำงานไม่ได้สะดวกเขาคอยเจิมแก้ก็บอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้เราไม่ทราบเพราะนันไม่เกี่ยวเครื่องยนต์แต่การ,การเจมิมจะมีผลเป็นระการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันเขามาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามวิธีกรรมที่คนชอบ ก็ว่ากับตามเรื่องตามราวไปก็ทำตามนั้นเวลาเจอก็เชิญท่านจาตุมหาราชเมื่อเจอเสร็จในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นมะพ่อไผ่ก็ไผ่ที่ใช้ลำไม่ได้ก็ไผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมาก <c oughs> แล้วก็มีต้นมะม่วง ้นมะม่วงที่อดีตเจ้าวาดของแหนนักจะทําอะไรสงสารกูจะจะสร้างโบสถ์ตรงนั้นต่ากบอกมาสงสารต้นไม้จะไปตัดต้นไม้สงสารมันก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารจริงแต่ต่อมาไม่ชาดจาก,ก็ไม่เพออาศัยสงสารต้นไม้เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้นไม้ขายเจ๊กไปให้เจ๊กเก็บ ต่นี้มาว่าบ้านเรื่องรถรถไถคันนั้นมาเจิมเสร็จก็ปราวก็เขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยติดของขโมยเป็นขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสในเมื่อขโมยของในวัดท่าน,นก็กนปไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสถ์ไปเก็บในป่าตรงนั้นบันดาวฝากระดานทั้งหลายฝาบ้าน สวยๆฝากุติมันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืนเจ้มวยพวกนี้มันอาถรรพ์มากว่าเด็กเริงใจจะเอาวัดเลยไม่เริงใจทาย,ยกเจ้าว่าเดือทาย,ยกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับมันเหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจทิงไม่ได้มีหุ้นส่วน <c oughs> เห็นว่าก็ไผ่มีไว้เมอนอะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ขายลำก็ไ่ได้กินนอนก็ไม่ได้ก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองใส่ป่านี่ดูที่ถ้าใส่ให้เตียนได้ฉันจะออกค่าน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริการเสร็จแล้วเขาเคยทําวันละชละั่วโมงแล้วเท่าไหร่เขาก็จะให้ตามนั้นเขาก็บอกว่าผมขอทําถวายครับ ก็เลยบอกว่าคุณมันยะขาดทุนเกินไปเขาบอกก็ไม่เป็นไรเพาขอทำถวายยังก่าจะตีนหมดเขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จุดทูปบอกท้ามาหาราชเพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสู่องค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ให้ความร้อนขึ้นสูง เรียกคุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าพังให้รักษาร,ระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทำได้่อยทํทำด้วยก็เป็นที่น่าสิจันเขาใสวันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏเป็นความร้อนปกติทำจนเตียนเสร็จ พอเต็นเตียนเสร็จตลอบมาก็จัดเงินให้เขาเขาเกรงใจเขาเขาทํากี่โมงแล้วก็คิดไว้ก็บอกบุญบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพเวลานั้นก็อ,อกาใสยเฉพาะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พศสอง1ถึงพศสอง1นี่เงิน99.99%เป็น 99. 99เป็นเงินจากสายกรุงเทพ <c oughs> สายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างก็น,นิดหน่อยเท่านั้นไม่ยากโยมจะสายกรุงเทพมาบอกท่านท่านกระเป๋าท่านกระบ,บริจาคไว้ต่างกำลังแต่ก็ปลายกฏว่างเงินพอเป็นชั่วโมงที่เขาทำท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซ็นเมื่อรับเสร็จเขาขอทำบุญกับว,วัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นตเหมือนกัน เขาฉลาดมากถือว่าให้ก็รับเป็นวิธีกรรมของการค้าแต่ถ้าว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นถือเป็นเริกแล้วเขาก็ถวายทําบุญเต็มร้อยเปอร์เซทั้งหมดอยากไม่เขวก็จากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนาก็ปร,รากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข้างๆกัน เจ้าของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถใหม่เอี่ยมรายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยมแต่วก็ไทยแล้วหรือรถซื้อใหม่เอี่ยมจะเป็นรถ,ถที่เขาใช้แล้วไทคกู่แข่งขันกันต่ความจริงไถคนที่แต่ว่าต้องคิดด้วยกันการแย่งพื้นที่เพื่อรับจ้างไถยอาจจะต้องมี ปรากฏว่าคู่แข่งขันลดไปลดเสียตลอดเวลาทำไม่ได้ขึ้นวันลดเสียไปวันบ้างสองวันบ้างรายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลาเขาก็บอกว่ารายงานบอกว่าเป็นของอศัศจรรย์ที่ผมเจอให้หลวงพ่อเจอเนเรื่องการเจอมใน,นดาแทพุุธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดาแตเถ้าว่า อนุภาพอย่างหนึ่งของท้าวมหาราชเมื่อถามท่านท้าวมหาราชท่านบอกท้าวมหาราชบอกว่าผมให้ท่านวาหุนวาหุนเป็นผค้ควบคุมวาหุนนั้นเป็นเทวดาท้าววาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในเช่นจาตุกมหาราชถ้าว่ากันตามเรื่องเขาหนองสือรุนทอนู่้ ท่านวาหนก่คือคุ้งไกลพ่อคุณแผนกรมความว่ามาทำเสร็จก็ทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปทัานไว้แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็นช่างเระเริฐที่เริ่มปั้นใหม่ๆก็ไม่จะหัดแก่ใครจะนึกจะปั้นก็ปั้นเขาบอกว่าปั้นตามใจชอบจะก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่โวพี่ชายที่ตาย พขาแคเห็นรูปพี่โว้ก็เลยเอากระดูกพี่วงครับบรรจุไว้ให้ชื่อว่าในวงสางสุวรนณที่รูปนั้นทำความจริงเป็นรูปคุ้งขุนไก่ตอนนี้เชี่ยวรูปคุ้งขนไกลจริงๆก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปคุ้งไก่ คนที่อยู่ที่วัดนี้พระกะด็ดีไม่มีใครรู้จักคุณไกลเขาก็บอกว่าเวลานี้คุณใครไปเข้าทรงที่จังหวัดแม่ที่แม่สอดการเข้าทรงท่านมีผลดีมากผู้ใดก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่างแต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรว่าถ่ายรูปเวลานี้มันก็ถ่ายรูปอีกคนทรง มันจะติดกูได้ยังไงก็รูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โนที่วัดท่าสูงจงเอาไทยธานี <c oughs> ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกกิโลเขาปั้นไว้มันไปนขอถ่ายที่นั่นนําเหมือนเจ้าในเมื่อคนดังเขาเห็นพระก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่โบเขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียว ไม่มีโรกไครเขาก็เลยถ่ายภาพไปยจงได้ทราบว่าทันทา่าวาหนนี่ก็คือขุนไก่มีดาของขุนแผนคือพยาการจนบรุรีกระโรงความว่าเรื่องนี้ก็อัศจรรย,จย์เป็นเรื่องทองทองนะต่อมาก็อีกจุดหนึ่งจะจบหรือไม่จบไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าเท้านาคาเท้านาคานี่คนทั้งหลายคิดว่าพญานาคบางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพได้มีถ้ำพญานาคหรือแต่ความจริงท่านเท้านาคาในท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ว่าจะอยู่เป็นกิ่งโพนะเป็นเขตที่ท่านพักอารังคาวัดบริเวณที่นี้ ท้านาคาเนี่เป็นเทวดาชั้นจตุกมหาราชเขาตั้งสารไว้ให้ข้าตนโพเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสุขผลตามอนุภาพของท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคนเป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักจะพูดถึงอนุภาพของท้าวนาคาก็มีว่า ม่อสมัยก็จะมามาอยู่ใหม่ๆกําลังอยู่กระทอบโคนต้นโพเจ้าสิงโตอ่อนคำพี่สาวเอี่ยงอ่อนคำลูกขุยมอาจก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถึงกุฏิก็มีฝาตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งพรผอมๆสูงๆเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทําไมท่านนั้นบังคัดว่าถามว่าเป็นใครท่านตอบว่ากูทํามาทําไมเขาบอกกูบนยืนยามเดินยามตวลป้องกันอันตรายเจ้าชิงโตคิดเห็นว่าเป็นคนกลางคืนตีสองก็ไม่ไว้วางใจจิยงยิบเปินยกเปินไม่ขึน้นเปินเปินพกจับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึน้น มันก็ลองบอกว่ามึงจะยิงกูเลยมึงยกปืนไม่ขึ้นมึงจะยิงยังไงมันจะฉายดูหน้ากูอย่างงั้นเลยกูให้ยกไปฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไงนี่เป็นจุดหนึ่งจุดเล็กๆแล้วก็มาในการข้างเหนืนอจะเมาเดินจงกรมที่โคนต้นโพที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็นเพื่หมาแงน สำหรับทำครัวเล็กๆน,น้อยๆเพราะอยู่น้อยคนเป็นรังพวสงสังกสีตอนตีสองเอามาเดินจงกรมอาตมาเดินข้างล่างท่านขบวนเดินบนสังกสีเดินไปท่านก็เดินตามไปเดินมาท่านก็เดินตามมาถึงปังปังปัง,ป,งปังสังกสีในเมื่อไหลเที่ยวอาตามายหยุดท่านหยุดนอนกันในที่สุดก็บอกว่าทําไมไม่เดินไปละ เ็เสียงต่อลงมาว่าก็ท่านไม่เดินผมก,ก็ไม่เดินผมอยู่ยาวผมตามมราคานี่ท่านไปทางไหนผมก,ก็ไปทางนั้นนี่ก็รวมคัว่าทาเทวดาชั้นตุมาาตุมาหราชองค์นี้ก็มีคุณใหญ่ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนักวันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็เหมือนกับมีคนมากระตุหนนิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ก็ลืมตาขึ้นมาท่านก็บอกว่าท่านให้นาคที่จะบทพระไปบอกเจ้าวาดราะว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบสถ์จะลักพระพุทธรูปในโบสถ์เราจะมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มียิงบอกให้นาคไปบอกเจ้าวาดเจ้าวาดจะนอนเฉยฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบจะนอนเฉย ไม่สนใจกับคําบอกเล่าในที่สุดคือนั้นแปลว่าพระโมยเข้าโบสถ์เอาพระพุทธรูปนาตักประมาณยี่สินิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเส้นนห,ห่งโอดรืองความว่าท่านท้านาคาท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีคุอนอารมดาญาโยมพุทธบริษัทและอวิไลสองนาทีรายการนี้เป็นการธรรมะ มาพูดกันวันนี้ก็พูดเป็นเฉพาะทวดาชช่นจาตุภาราชเรือวัานาเจ้าของทองทั้งหลายจะเป็นคุณแผงก็ดีจะเป็นพยาการจนบรุรีก็ดีจะเป็นคุ้งไกรก็ตามจะเป็นสร้อยฟ้าเหล่าทองหรือใครก็ไม่รู้วื่อกี้ใครมาเหล่าทองกับวันทองก็ดีท่านวาขนก็ดีแล้วว่าท่านนาคาก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วท่านเคยเป็นคน <c oughs> สำหรับท่านวาหุนก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญยิงเกิดเ็็ตุดาชั้นจาตุกหาราชได้ในเมื่อท่านจะเป็นทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมที่ทำบคุคคลนั้นเป็นทิวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตัดคือหิริและอุตตปะ ก่อนที่เราจะตายเรามีหิลิเราอุตตระสำนักการในตอนก่นกอนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านเรบาปอกุศลทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปนูน่นข่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างมาพฤติผิดในกรรมบ้างผูดูุสาวาดบ้างเดือดราอนมีไรบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆพอจะตายเกิดมีหิริโลตปะหิริอายความชั่วโอตปะเกรงผลนความชั่วด้วเกิดความทุกข์ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความโกรธอย่างนี้ก็มุ่งจับความดีอหนับแรกก็มุ่งจับพระไตรสนายมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสองฆ์องค์ใดองค์หนึง่งโดยเฉพาะก็ได้นึกถึงทานกรบริจาคที่เราเคยทําก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันทีหรือว่าเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในสิ่งเขา้าไปถึงในสิ่งจิตก็เป็น,นจิตก็บริสุทธิ์ทันทีเพียงเท่านี้ที่เราเป็นคนมีหิริโลตะปะปตายจากความเป็นคนมารัยเป็นเทวดามานั้น นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านฟันฟงรายการน้ธรรมะเราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีนอกจากนั้นเราก็ละนิทานสู่กันฟังฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่ต้องคายเกินไปอารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเลยสามสิบนาทีที่ตั้งไว้ เราต้องขอลาก่อนข้อความสุขสวัสดิที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี